เป็นเวทีที่ดีนะคะที่จะได้ให้ประชาชนเข้าใจในข้อมูลที่แท้จริง แล้วก็เข้าใจความเป็นดิฉันด้วยค่ะ ซึ่งเป็นนายก Gen Y ก็อยากให้ทุกคนก็เข้าใจว่าบางทีเราอาจจะไม่มีนายก Gen Y เพราะฉะนั้นก็จะได้เข้าใจซึ่งกันและกัน
ในเรื่องความคืบหน้าของการเตรียมความพร้อมอภิปรายเนี่ยท่านนายกได้ตั้งองครักษ์ที่บอกว่ามีจะให้ใครเป็นหัวหน้าทีมยังไงคะ
ยังไม่มี detail นะคะ แต่จริงๆทุกคนให้ข้อมูลมามากพอสมควรแล้วว่า จะเป็นยังไงบ้าง จริงๆเราก็ไม่เคยอภิปรายนะคะไม่เคยโดนอภิปรายมาก่อนเหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองดูว่ายังไงบ้าง เอาแน่ๆก็คือ ต้องชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของกฎหมายด้วยค่ะก็
เวทีนี้จะเป็นเวทีวัด KPI แต่ละกระทรวงเลยไหมคะ
วัด KPI แต่ละกระทรวง
แต่ละกระทรวงที่
แต่อภิปรายนายกคนเดียวใช่ไหมจะวัด
ใช่
ก็ไม่หรอกค่ะจริงๆเดี๋ยวลองดูกันเพราะว่า ตอนที่ไปคุยกันทั้งหมดเนี่ยทุกกระทรวงเขาพร้อมชี้แจงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าถ้า KPI จะเห็นได้จริงๆก็เห็นตั้งแต่ตอนที่ทำงานแล้วล่ะว่านโยบายออกไหมแต่ละกระทรวงออกไหมค่ะก็
นายกเตรียมข้อมูลอะไรเป็นพิเศษบ้างครับในการอภิปรายเตรียมตัวอภิปรายรอบนี้
มันก็อาจจะบอกไม่ได้ตอนนี้เนาะแต่ว่าข้อมูลข้อเท็จจริงตัวเลขต่างๆค่ะก็เตรียมในเรื่องของข้อมูลที่จับต้องได้ก่อนนะคะ
จะเป็นเวทีที่ได้โชว์ศักยภาพของท่านนายกเลยไหมคะในภาวะความเป็นผู้นำด้วยเพราะว่าผลโพลออกมาล่าสุดก็ประชาชนก็ยังไม่พอใจผลงานแล้วก็ยังไม่เชื่อมั่นภาวะความเป็นผู้นำด้วยอะค่ะ
ค่ะก็จริงๆในเรื่องที่ฝ่ายค้านตั้งหัวข้อมาเรื่องภาวะผู้นำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะก็ต้องชี้แจงนะคะแล้วก็จริงภาวะผู้นำก็อาจจะต้องให้ประชาชนตัดสินนะคะแล้วก็จริงเราก็ไม่อยากจะไปชี้นิ้วอะไรอย่างนี้เนาะว่าใครเป็นผู้นำหรือไม่เป็นผู้นำในแบบของเราจริงเราก็ต้อง เราจะว่าใครเราก็ต้องเป็นผู้นำให้ได้ก่อนนะคะแล้วค่อยพูดถึงคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ดิฉันเองคิดว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วก็เตรียมเอาข้อมูลที่จริงไปเล่าให้ประชาชนฟังอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องกว่าส่วนโพลเนี่ยค่ะโพลสำนักไหนๆมาเนี่ยรับฟังหมดนะคะเพราะว่าก็ถือว่าอย่างน้อยๆล่ะก็ได้เก็บความคิดเห็นของประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาแล้วซึ่งก็น่ารับฟังทั้งนั้นค่ะแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวนะคะแล้วก็พร้อมที่จะอย่างทุกกระทรวงเขา มีโพลทุกกระทรวงใช่ไหมเห็นอย่างนั้นเหมือนกันก็คิดว่าทุกกระทรวงก็ควรจะรับความคิดเห็นของประชาชนตรงนี้ไปปรับปรุงเพิ่มเติมด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องเราควรทำอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าท่านนายกเองก็พร้อมที่จะใช้ตรงนี้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสในการที่จะอธิบายอะไรให้ประชาชนได้ยินเลยใช่ไหมคะ
เป็นเวทีที่ดีนะคะที่จะได้ให้ประชาชนเข้าใจในข้อมูลที่แท้จริง แล้วก็เข้าใจความเป็นดิฉันด้วยค่ะซึ่งเป็นนายก Gen Y ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าบางทีเราอาจจะไม่มีนายก Gen Y เพราะฉะนั้นก็จะได้เข้าใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณมากค่ะ
ว้าว
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ